ไปดูข่าวน่ายินดีของเธอคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ Choi Ji Woo ค่ะ ที่ได้มีการคลอดลูกคนแรกออกมาแล้วนะคะ ในวัย สี่สิบสี่ ปีค่ะ Choi Ji Woo นะคะ นักแสดงหญิงรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิงเกาหลีนะคะ ที่เข้าวงการมาตั้งแต่ช่วงกลางยุค เก้าสิบ และเพิ่งจะร่วมงานในบทรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Crash Landing on You ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกของเธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยล่าสุดนะคะทาง วาย จี Entertainment ได้คอนเฟิร์มข่าวนี้ว่า Choi Ji Woo ได้คลอดลูกสาวในช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยทั้งคุณแม่และลูกสาวนะคะ ต่างก็มีสุขภาพที่แข็งแรงดีค่ะ
ด้วยวัย สี่สิบสี่ ปีนะครับ หรือว่าถ้านับแบบเกาหลีคือ สี่สิบห้า ปีแล้วเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นอายุที่ค่อนข้างมากแล้วสำหรับการเป็นคุณแม่มือใหม่ครับ ทำให้ Choi Ji Woo ต้องใช้เวลาในการพักผ่อน แล้วก็ดูแลตัวเองนานกว่าคุณแม่ที่อายุยังน้อยทั่วๆไป แต่โดยรวมแล้วครับถือว่าสุขภาพหลังคลอดของเธอเนี่ยโอเคดี ถ้าหากเทียบกับอายุครับ โดยทาง วาย จี ได้มีการขอบคุณแฟนๆ ทุกๆคน ที่ได้ส่งคำอวยพรแล้วก็มอบความรักมาให้กับคุณแม่มือใหม่ Choi Ji Woo ในครั้งนี้ด้วย ส่วน Choi Ji Woo ครับได้แต่งงานกับสามีที่เป็นคนนอกวงการในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ใช้เวลาราวๆ สอง ปี กว่าที่ทั้งคู่จะมีลูกคนแรกด้วยกันครับ